สวัสดีค่ะ ช่วงปีใหม่เพิ่นก็ฉลองกันเนาะค่ะ ยังฉลองกันต่ออยู่ พอดีน้องแถวบ้านเพิ่นเรียกยายไปร่วมกินนำเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นก็ซื้อกุ้ง กุ้งตัวใหญ่มาย่าง ยายก็ไปนั่งกินนำเพิ่นค่ะ ซื้อกุ้งซื้อหมูมาย่างเนาะค่ะ ต้มยำนำแหน่ค่ะ พอดียายบ่ได้ไปไสก็เลยไปย่างกุ้งย่างหมูกินนำเพิ่นเนาะค่ะ กุ้งก็ <laughs> หัวกับตัวไปคนละทางเนาะค่ะ เพราะว่าหาซื้อสดยาก ขายดีค่ะ นี่ค่ะ เนื้อหวานหวาน นี่ค่ะ ก็เอาขึ้นจานแล้วเนาะค่ะ กุ้งนี่สิเป็นหยังที่สุกง่ายเนาะค่ะ ย่างบ่นานก็สุก ยกขึ้นจานส่วนหนึ่งแล้วค่ะ นี่ค่ะ ผู้ย่างก็ย่างไปเนาะค่ะ เนื้อหวานหวาน นี่ค่ะ กลุ่มที่นั่งกินนำกัน <laughs> ยายก็ไปร่วมกินนำเพิ่นค่ะ นี่ค่ะ กินน้ำโค้กกันเนาะค่ะ ฉลองปีใหม่เล็กๆน้อยๆเนาะค่ะ น้องมันก็ยกกุ้งโชว์ ขอบคุณที่เรียกยายไปกินนำเนาะค่ะ คุณพี่เพิ่นก็มาจากต่างจังหวัดค่ะ พี่สาวของน้องชายที่ใส่แว่น ก็เรียกยายไปกินนำค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ แน่ เพิ่นแบบว่าย่างหมูต่อเพิ่นว่าค่ะ มาย่างหมูต่อบัดนี้ค่ะ